สวัสดีค่ะ วันนี้มาหว่านปูนขาวค่ะ มีแต่แนวเฮ็ด
ทางปูนขาวไปทิ้งให้แม่ยาย ระวังใกล้ออกไปเรื่อยๆ
ขายขิงนี่เจ้าต้องแบ่งให้ข่อย
เออ
เพราะว่าข่อยเป็นผู้ซื้อปูนขาว
แบ่งให้มึงก็อักไงอะ
แล้วก็ค่าจ้างข่อยมาหว่านอีกนี่
ว่าไป บ่ครัวกับคือง่อยอะ ก็คือม่วนง่อย ม่วนง่อยมันปลูกใหม่ ม่วนไงมันก็งามอะล่ะ
เดี๋ยวไปเอาขิงมาจากไหนมาปลูก
ก็เอางำหมู่มาเหงือ เออ มันก็เลยเอาหญ้ามา มันก็จะกูแล้ว มันก็ขมึง มันก็ปลาหมากปลาผา
ที่หม่องนี้เป็นที่บ้านเก่า สมัยแต่กี้
สมัยกะพ่อกะแม่
สมัยตะพุดตะปู
ก็คือเว้ยบ้านอยู่นี่
ทุกมื้อนี้กลายเป็นสวนแล้วพี่น้อง มีแต่ผู้หาอันนั้นอันนี้มาปลูก น้ำบ่ท่วมเลยค่ะ
น้ำบ่เคยท่วม ตกมื้อมื้อมื้อคืนก็บ่เคยท่วม มันก็เรื่องมันก็ยังเหี่ยวเลย ยามเช้ามันก็สดชื่นแจ่มใส ฝนบ่ตก มันเลยเหี่ยว ให้หลานมาหว่านปูนให้ แก้ไง หว่านแล้วบ่ล่ะ
หว่านแล้ว
มันก็เป็นนี่บ่ เพื่อบ่งอ ว่าก็คือ ถึงกระจาย เหลือมาใส่แก้ไปอีกได้ลูกก็ไม่เหลือ อย่าเหยียบ มันเหี่ยว มันคือแดด แก้ไปไหมล่ะ แต่วางบ่วาง แก้ไป แก้ไป ค่ะ เออ วางว่ามันห่างๆ หลายๆ วางนี่เด็ก
คนอื่นเขาคือบ่เฮ็ด
เขาบ่เคยเฮ็ด โอ้ ทุ่งนา เอาใส่คุ เอาใส่คุ เอาไปขึ้นมาหยัง ถุงมือ
อันนี้นะคะก็คือสวน ส่วนหมาก็มาแบบมาซื่อๆ หาบ่มีประโยชน์ อันนี้สวนนะคะ ที่ทุกคนมองมาก็สิเห็นค่ะ ก่อนเข้าหมู่บ้าน หมู่บ้านล้อมรอบไปด้วยเกาะ ต้นมะพร้าว คือเซาแดดวันนี้ ขิงกระชายนะคะ ที่ปลูกไว้ อันนี้ก็เป็นที่ในโนนบ้านตั้งแต่เก่า สมัยแต่บรมโบราณปุตตะปู ตะปุตตะปู แต่กี้มีที่บ้านแค่นี้ค่ะ เฮ็ดกระท่อม บ่มีฮั้วเด้ อยู่นำกันเป็นหมู่บ้าน เป็นกลุ่มเป็นก้อน เฮือนติดกัน แต่ซุมื้อนี้ย้ายขึ้นไปอยู่เทิงๆ หมดละค่ะ หม่องนี้ก็กลายเป็นสวน เป็นสวน ส่วนมากก็สิมีแต่คนปลูกขิง ปลูกมอน ปลูกกล้วย ปลูกบักพร้าว ส่ำนั้นล่ะค่ะ นอกนั้นคือบ่มี ก็สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่เหมาะสมแก่การเพาะปลูกมากเลยนะคะ เพราะว่าคันเจาะน้ำบาดาลก็คือว่ามีน้ำตลอดปี แล้วก็น้ำบ่ท่วม แล้วก็เป็นดินโพน ดินล้วนปนทราย ที่เหมาะแก่การเพาะปลูก หนูก็อยากได้อยู่ค่ะ ถามหาคนรอบข้าง เพราะว่าอนาคตข้างหน้าเนาะ เพื่อสิได้กลับมาอยู่บ้าน แต่ว่า เอา พอสาแล้วคือบ่เอาหญ้าเมือ
เอาเมือเอาคน เอาเมือบ่หมด
ไป พอแล้ว อย่าไปหลกดีปานนั้น เอาไว้ให้เพิ่นมาหลกเอาเอง
เอากองไข่ใส่ของเฮาไหมล่ะ
ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้อีทองเก้านี่ด้วยค่ะ มันเมื่อย มันแล่นหลาย บ๊ายบายค่ะ